เอ๊ะนี่ ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
แต่หมอว่าตาคุณบอดนะ
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนนมาได้ยังไงถนนต้องปาดเลนผมต้องเผชิญโชคกับรถ10 ล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอกนี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ
ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ
เฮ้ยมีสะพานลอยก็ไม่รู้สัตว์
เอางี้ ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกัน
ไม่มีปัญหา มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตาขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา ทำอะไรอะหมอ
อ๋อไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวหมอจะใช้นาฬิกาเนี่ย ทดสอบความไวประสาทตาคุณ
นาฬิกาสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปราน
เดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับ
ไม่มีปัญหาหรอกหมอแต่ขอเตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับ <laughs> ประสาทตาผมไวมากแฝงเร็วๆ
พร้อมนะครับ
ไป พอแล้วครับพอแล้วครับโอ้ย คอจะแค่ตาย
นี่คุณฟังหมอนะ มันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกอะผมขอโทษด้วยนะผมไม่สามารถรักษาคุณได้จริงๆ
ได้สิ ผมมีเงิน ผมสามารถจ้างใครก็ได้ ไม่มีปัญหา <laughs> งั้นผมก็จะไป